สวัสดีวันนี้เราจะมาแกะกันเลยนะ ตอนนี้เป็น robot ฮะ แกะกล่องเลย สิ่งที่เขาจะให้มาในกล่องก็จะมี คู่มือ แต่ก็จะไม่อ่าน นี่ก็จะมีกล้องหนึ่งตัว ที่จะมีมาใน กล่อง ก็จะมีหนึ่งตัว เราก็จะมาดูต่อกันเลยว่าใน <coughs> กล่องมีอะไรให้อีก ก็จะมีนี่ มี หัวปลั๊ก แล้วก็มี